สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 9 กันยายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 1 แท่งนะเป็นแท่งนี้อยู่นะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีก 1 ชุด โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นอยู่อีกในระดับหนึ่งและปิดแท่งแดงถึงจะเป็นรอบสัญญาณตามระบบของเราผลปรากฏว่านะครับ ก็เป็นไปตามคาดการณ์จริงๆนะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าจะลงได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็จะอยู่อีกไม่เยอะแล้ว แต่จะต้องรอว่าเขา กลับตัวในโซนซูเปอร์หรือไม่นะครับนะถ้าเขากลับตัวในโซนซูเปอร์เขาก็จะพักตัวอยู่บริเวณนี้แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังอยู่กับศูนย์แต่นะฮะกำลังเริ่มก่อตัวนะกำลังหักลงแล้วนะครับ ก็ตรงตามเส้นแนวจิตวิทยาของเราเลยทีเดียวนะครับ คือเส้นสีแดงก็จะใช้ ดูการเคลื่อนที่ค่อนข้างระยะค่อนข้างไกลนิดหนึ่งนะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ ส่วนแรงขายนั้นก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงก็คือมีการปิด position ของชุดนี้ทั้งหมดเลย นะครับ เมื่อในเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนั้นกำลังจะเป็นรอบสัญญาณ ฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้ก็มีโอกาสจะลงได้อีกชุดหนึ่งนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว 10 แท่งนะฮะก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วสังเกตว่านะครับนะฮะการเคลื่อนที่ระยะใกล้นั้นเขาอยู่ในโซนซูเปอร์เราจะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องพักตัวอยู่ผลปรากฏว่านะครับเป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะอยู่อีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าเขาเพิ่งกลับตัวนะครับเขากำลังเคลียร์ซูเปอร์แล้วชุดหนึ่งนะครับนะแต่ยังไม่แข็งแรงเนาะถ้าให้เขารอเคลียร์ลึกๆอีกนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงค่อนข้างจะชัดละนะฮะชัดละแต่ค่อยๆลงเนาะจะไม่ดิ่งลงนะครับจะค่อยๆไหลลงนะลงเนินไปแล้วลงหลุมไปแล้วนะฮะแบบนี้นะครับตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกับโซนที่เรียกว่าก่อตัวนิดๆนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะก็คือ แรงขายนะฮะก็ยังมีมากกว่าแรงซื้อนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้นั้นกำลังจบรอบการพักตัวและมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบที่เกิดขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 45 แท่งก็ประมาณ 3,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าตอนนี้ขอพักตัวอยู่ range นี้ก่อนคือการพักตัวอยู่ range นี้นะครับก็จะพักตัวนะฮะพักแรงก็จะเกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่ผลปรากฏว่านะครับเขาเป็นแค่การจบรอบนะฮะเป็นการพักตัวเพื่อจบรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับแล้วเดินทางต่อตามที่เราคาดการจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะครับกำลัง confirm นะกำลังรอ confirm ว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้อง confirm ให้ชัดเจนก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงที่ชัดเจนแล้วแต่ตอนนี้นะครับนะเขาก็อยู่ในโหมดของการที่อยู่คงที่อยู่ยังไม่เดินทางไปไหนก็คือโหมดที่กำลังพักตัวนะครับหดกลับหาศูนย์ก็ไม่กลับนะครับเดินทางต่อก็ยังไม่เดินทางก็คือออกข้างก่อนนะฮะทำไมกราฟไม่เดินทางไปไหนสักทีนะครับก็เพราะว่าตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะฮะเราก็จะเห็นแท่งเทียนที่เป็นแท่งเล็กๆสั้นๆป้อมๆเท่านั้นนะฮะก็จะไม่เดินทางไปไหนไกลเพราะว่าตามกลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นนะครับแรงซื้อแรงขายไม่มีนะฮะวอลลุ่มก็ไม่มีลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้มีโอกาสจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับรอ confirm ว่าอยากจะลงแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันวันเสาร์หน้าโน้นนะครับวันที่ 18 19 แต่เป็นฟรีนะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สฟรีนะครับนะท่านที่สนใจก็สามารถชักชวนเพื่อนๆได้นะครับชักชวนเพื่อนๆได้หรือคนที่เทรดเป็นแล้วนะครับก็เอามาไว้เป็นเพิ่มนะฮะเอามาเพิ่มเติมความรู้เพิ่มความถนัดของตัวเอง นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ